สวัสดีครับคุณผู้ชมครับลบมาพบกันแล้วแล้วกับรายการสรุปเล่าข่าวชาวบ้านทางทีวีจานส้ม ไอ พี เอ็ม สองสองเก้าสตูลแชนแนลขอบเขืองเรื่องคนสตูลครับ วันนี้ครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นนำมาเล่าสู้กันฟังในช่วงของสรุปเล่าข่าวชาวบ้านนะครับติดตามรับชมกันได้ทางทีวีจานส้ม ไอ พี เอ็ม สองสองเก้าขอบเขืองเรื่องคนสตูลนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงานสตูลแชนแนลของเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องราวของข่าวสารหลากหลายมากมายเพื่อนำมาให้แก่คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ เราไปดูโครงการนะครับโครงการปลูกต้นไม้ตามพระราชสวนีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อบตบ้านควนจัดนะครับแล้วก็ก้าวต่อไปติดตามต่างอบจสตูลเปิดประชุมสมัยสามัญครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ไปติดตามเรื่องราวของการจัด กิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนและมีโครงการประชาอาสาปลูกป่าเป็ดรอยกาแปดสิบพรรษามหาราชินีณป่าชายเลนคลองจาระเกไข่และก็ไปติดตามเรื่องราวของข้าวนักเรียนยาลามาทัศนศึกษาป่าชายเลนสตูลตีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนตีห้าตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนักมวยเจอดั้งเสกสรรอ้อควันเมืองครับพี่น้องเยี่ยมนักเรียนโรงเรียนบ้านกูบังปาโลดและไปเที่ยวกันเทสถานที่ท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนบ้านต้น อำเภอควนกาลงจังหวัดสตูลนี่คือเรื่องราวของสรุปแล้วข่าวชาวบ้านในเบรกแรกเราไปติดตามรับชมกันดูครับ
โครงการปลูกต้นไม้ตามพระราชสวนีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาครองพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควนโดยคณะผู้บริหารและสมาชิกการบริหารส่วนตำบลบ้านควนตลอดไปจนถึงพนักงานและลูกจ้างรวมกับโรงเรียนบ้านกาลูบีโรงเรียนบ้านทุงวิมานอสมกลุ่มอาชีพรวมทั้งประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านควนพร้อมใจกันดำเนินโครงการปลูกต้นไม้ตามโครงการปลูกต้นไม้ตามพระราชสวนีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาวะโลกร้อนเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสอง พรรษาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสนองต่อพระราชดำริในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโครงการปลูกต้นไม้ตามพระราชสวนีประจำปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากจะดำเนินการเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วยังเป็นการกระตุ้นให้คนไทยเกิดจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีคุณค่ารวมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมทั้งเพื่อสร้างความรักความสามัคคีความสมานฉันท์ระหว่างบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกลุ่มต่างๆในพื้นที่ตำบลบ้านควนให้มีความยั่งยืนกันต่อไป อบจ.จังหวัดสตูลเปิดประชุมสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ตรวจสอบว่าสมาชิกครบองค์ประชุมหรือไม่เมื่อครบเชิญสมาชิกแล้วข้าประจำเทนางแล้วต่อมาเลขาได้เชิญให้นายจำรูนดีสวภาคทำหน้าที่ประธานสภาขึ้นทำหน้าที่โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเข้ารวมประชุมสภาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนขาดประชุมสามคนโดยเริ่มประชุมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับรองการประชุมครั้งนี้ที่แล้วตามวาระรายงานผลการดำเนินงานโครงการตามข้อญัตติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไตรมาสที่สองโดยคะแนนเสียงยกมือ ยี่สิบ คนเป็นเอกฉันท์โดยไม่มีสมาชิกสภาท่านใดเสนอแก้ไขดังกล่าวในการประชุมสภาครั้งนี้ได้มีนักเรียนของโรงเรียนนิคมพัฒนาพังฮอกเตต่างโรงเรียนคัดเลือกหัวหน้าห้องตั้งแต่ระดับป สี่ถึงม สามจำนวน สิบสาม คนโดยการนำของนายอวยพรจิตประพันธ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าร่วมรับฟังในการประชุมครั้งนี้ด้วย ต่อมานายสำลิดเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลได้ยกมือลุกขึ้นอภิปรายชี้แจงคำพูดที่เขียนผิดในรายงานการประชุมครั้งที่แล้วว่าขอให้คณะกรรมการที่ทำหน้าที่ตรวจทานคำที่พิมพ์ผิดให้แก้ไขก่อนจะนำเข้าห้องประชุมให้เรียบร้อยและกล่าวต่ออีกครั้งต่อไปว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์พันนี้อีกนะและได้มีการชี้แจงของสมาชิกว่าต่อไปให้สภาคัดเลือกผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจทานหนังสือจะต้องเป็นคนนุ่มและมีความรู้เรื่องนี้อย่างชัดเจนในที่สุดประธานก็รับว่าเกิดความผิดพลาดและจะแก้ไขในหนต่อไปในการประชุมสภาครั้งนี้ครับจัดให้ขึ้นมีสองหนสองวัน ด้วยกันนะครับซึ่งมีวาระเสวาระ ด้วยกันนะครับตามที่ประธานแจ้งให้ทราบประเมินค่าเป้าหมายขั้นต่ำการจัดบริการสาธารณะอบจและก็วาระที่สองรับรองรายงานการประชุมสมัยสามัญสมัยที่หนึ่งวาระที่สามร่างคอยติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายของกองงานต่างๆเช่นก่อสร้างกำแพงโรงเรียนนิคมพัฒนาออกจำนวนสิบรายการนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของ การจ่ายเงินงบประมาณสร้างท่าเทียบเรือตำมะลังเจบิลังอำเภอเมือง และอาคารศูนย์ องค์รวมผู้ติดเชื้อเอดส์และโรคเรื้อรังจังหวัดสตูลณโรงพยาบาลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลและวาระอื่นๆตามที่สมาชิกจะเสนอ ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้มีโครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมขายพัฒนาเด็กและเยาวชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละภาคหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมโดยเริ่มต้นสำหรับภาคใต้มอบหมายให้เทศบาลเมืองสตูลเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยให้ดำเนินกิจกรรมในรูปแบบค่ายพัฒนาเด็กและเยาวชนและลักษณะกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้แก่เด็กและเยาวชนซึ่งถือเป็นอนาคตของชาติเพื่อให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะครับหนึ่งนะครับเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนให้ดำรงอยู่ในศีลธรรมอันดีมีระเบียบวินัยเคารพกฎกติกาของสังคมสองนะครับเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีภาวะการเป็นผู้นำที่ดีมีจิตใจอาสาช่วยเหลือสังคมและสามารถอยู่รวมกับผู้อื่นได้ในสังคมได้อย่างมีความสุขสามนะครับเพื่อสร้างเสริมให้เด็กมีความตระหนักในคุณค่าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมสี่นะครับเพื่อให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด ห้าเพื่อให้เด็กและเยาวชนพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันและสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจสังคมความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีในยุคที่โลกไร้พรมแดน ส่วนกิจกรรมขายพัฒนาเด็กและเยาวชนระดับภาคใต้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเทศบาลเมืองสตูลได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้กำหนดให้มีกิจกรรมหลักเพื่อให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้จำนวนห้ากิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมด้านการสร้างวินัยจราจรและกฎหมายที่ควรรู้ อันที่สองกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสามกิจกรรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นสี่กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและห้าสุดท้ายกับกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดโดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีสถานศึกษาในสังกัดในภาคใต้จำนวน ยี่สิบสาม องค์กรนำเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนทางนี้ จากการสนับสนุนงบประมาณของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นจำนวนเงินสองล้านบาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ห้าสตูลได้จัดกิจกรรมโครงการประชาอาสาปลูกป่าแปดร้อยล้านกาแปดสิบพรรษามหาราชินีปลูกป่าชายเลนคลองจระเข้ไข่เฉลิมพระเกียรติลูกถวายแม่เพื่อพ่อแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเจ็ด ในเรื่องราวของโครงการประชาอาสาปลูกป่าแปดร้อยล้านกาแปดสิบพรรษามหาราชินีได้จัดทำขึ้นโดยศูนย์นะครับรวมกับโรงเรียนรัตภูมิวิทยาและหน่วยงานในท้องที่โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนบริเวณคลองจระเข้ไข่ตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลตลอดจนการใช้ประโยชน์จากป่าชายเลนชุมชนต่อไปในอนาคต และเพื่อปลูกจิตสำนึกให้ราษฎรในท้องถิ่นเยาวชนและบุคคลทั่วไปได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าชายเลนตลอดจนสัตว์น้ำในพื้นที่ป่าชายเลนและชายฝั่ง และเพื่อให้ราษฎรในท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนซึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะครับโครงการประชาอาสาปลูกป่าแปดร้อยล้านกราแปดสิบพรรษามหาราชินีได้มีการดำเนินการปลูกป่าชายเลนจำนวนสามร้อยห้าสิบตนโดยมีองค์การบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานราชการสถานศึกษาผู้นำชุมชนกลุ่มเยาวชนและราษฎรในพื้นที่เพื่อร่วมกิจกรรมตามโครงการนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกให้ราษฎรในท้องถิ่นได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรในพื้นที่ชายฝั่งและเข้ามามีส่วนร่วมในการสงวนอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรในท้องถิ่นของตนเองให้คงความสมบูรณ์และเป็นแหล่งทำมาหากินของราษฎรในชุมชนได้อย่างยั่งยืนตลอดไป นักเรียนยะลามาเลทัศนศึกษาป่าชายเลนบ้านเราเทสตูล แหล่งการเรียนรู้ต้นแบบเพื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียนกับความรู้เปรียบได้กับคุ้มพลังเทสำคัญ ใครก็ตามที่มีความรู้มีข้อมูลมากกว่าย่อมเป็นฝ่ายได้เปรียบกับในทางตรงกันข้ามใครที่มีความรู้หรือว่าข้อมูลในมือไม่เพียงพอหรือว่าเต่ายีดนั่นกับพี่น้องย่อมตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การเรียนรู้ไฟห้าความรู้ให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ว่าในห้องเรียนเสมอไปครับ ป่าชายเลนนับวันจะมีความสำคัญมากขึ้นต่อชีวิตประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศที่มีทรัพยากรประเภทนี้ ประเทศไทยกับใช้ทรัพยากรป่าชายเลนทางทางด้านป่าไม้ด้านประมงโดยเฉพาะเป็นแหล่งขยายพันธุ์และเป็นแหล่งอนุบาลในด้านป่าไม้ผลิตผลที่ได้จากป่าชายเลนช่วยเพิ่มพูนขาทางเศรษฐกิจของประเทศได้มากสำหรับในด้านการประมงป่าชายเลนถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญต่อสัตว์น้ำนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูและปลาวงจรชีวิตของสัตว์น้ำเหล่านี้ครับจะมีความสัมพันธ์กับป่าชายเลนอย่างมากทั้งในด้านที่เป็นที่อยู่อาศัยแหล่งเพาะพันธุ์และการเจริญเติบโต ป่าชายเลนสามารถผลิตอาหารและแร่ธาตุไร้ชนิดโดยได้จากการหลวงล้นและสลายของตัวเศษไม้ใบไม้ ความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนจะเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์น้ำกับป่าชายเลนนั้นมีมากมายหากมีการทำลายป่าชายเลนลงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเหล่านี้ครับก็จะเม็ดไปในที่สุด ทรัพยากรสัตว์น้ำก็จะลดลงปริมาณลงเช่นกันหรือว่าเม็ดไปอีกด้วย โรงเรียนนิบนชนุปถัมภ์จังหวัดยะลาได้จัดโครงการเร่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จำนวนสามร้อยคนครูยี่สิบสองคนได้ทัศนศึกษาเร่งเรียนรู้ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ห้าตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนและน้องๆก็มีความทุกข์และตื่นเต้นกับการทัศนศึกษาในครั้งนี้กันด้วยนะครับพี่น้อง นักมวยชื่อดังเยี่ยมนักเรียนโรงเรียนบ้านกูบังปาโลด เสกสรรอ้อขวัญเมืองนักมวยคนดังนอกจากมีความสามารถทางการชกมวยแล้วกับพี่น้อง ก็มีใจบุญรวมทำบุญกุศลมาโดยตลอดทางการรวมบริจาคเงินหรือจะเป็นการนำกางเกงมวยไปประมูลเพื่อนำเงินไปมอบให้กับน้องๆเด็กกำพร้า นักมวยไทยชื่อดังของเมืองไทยเจ้าของฉายา คนไม่ยอมคนเสกสรรอ้อขวัญเมืองและคณะได้มาเยี่ยมนักเรียนโรงเรียนบ้านกูบังปะโลดตำบลควนสะตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลและได้นำไอศกรีมมาเลี้ยงนักเรียนครูตลอดถึงผู้ปกครองด้วยพร้อมทั้งเป็นไอดอลแก่นักเรียนเพื่อเป็นกำลังใจในอนาคตต่อไป เสกสรรอ้อขวัญเมืองกล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากนี้ครับได้นำเบี้ยนี่ห้าพันบาทไปช่วยซ่อมแซมมัสยิดบ้านนามไส้ตำบลอินคีรีอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วยนะครับ เสกสรรอ้อขวัญเมืองกับเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนครับเรามาทำความรู้จักกันสักทีนึงว่าเจออะไรเป็นปันปรือนะครับ เอกสรรอ้อขวัญเมืองครับเจอเล่นว่าสั้นนะครับ เกิดวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในนักมวยไทยระดับแนวหน้าของประเทศโดยในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเสกสรรได้เข้าแข่งขันศึกวันสถาปนาหกสิบเจ็ดเวทีราชดำเนินซึ่งเขาเป็นฝ่ายเสมอกับเพชรนาวีซ้อกิตติชัย วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเสกสรรเข้าแข่งขันศึกเจ้ามวยไทยเทวีที่มวยสยามออมหน่อยโดยเขาเป็นฝ่ายแพ้ต่อรุงเพชรวอสังประภัยวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเสกสรรเป็นฝ่ายเสมอฤทธิเดชวอวันทวีในการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเสกสรรข่าวแข่งขันคู่เอกรายการศึกวันธงชัยที่จัดขึ้นณเวทีมวยราชดำเนินโดยได้พบกับคู่ปรับเก้าอย่างสิงห์ทองน้อยปอเตตะกุลซึ่งทั้งคู่เคยพบกันมาแล้วจึงสามหนโดยสิงห์ทองเป็นฝ่ายชนะสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งแต่การแข่งขันในรอบนี้กับเสกสรรเป็นฝ่ายชนะคะแนนขาดและวันที่ห้าเมษายนของปีเดียวกันเข้าได้แข่งขันรายการศึกมวยไทยวอริเอิร์ธ ทีวีที่มวยปัตยาบ็อกซิ่งเวิร์ดจังหวัดชลบุรีโดยได้พบกับคู่ชกเฉอสตีเฟนเมเลนดีซึ่งเป็นนักมวยไทยจากประเทศไฮแลนด์ในการป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวทและในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เสกสรรข่าวแข่งขันรายการศึกมวยไทยวอริออสตะลุยลานนาภาคที่สองที่จัดขึ้นณโรงแรมนิเซียมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลลานนา จังหวัดน่านในการป้องกันแชมป์เฉพาะ รุ่นไลท์เวทที่ซึ่งเขาเป็นฝ่ายชนะน็อกคุณชินปิงซึ่งเป็นนักมวยไทยจากประเทศจีนได้ในช่วงต้นยกที่หนึ่งปัจจุบันกับเสกสรรโยสร้างกัดอ้อควันเมือง และซ้อส้มไม้ส่วนไฟติดตันผู้ชมสามารถติดตามชมเสกสรรอ้อควันเมืองล่าสุดวันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้เทเวทีมวยราชดำเนินชกในศึกซ้อส้มไม้แฟนปันเทเสกสรรอ้อควันเมืองติดตามเชียร์กันได้นะครับพวกเราแฟนปันมวย บ่อน้ำร้อนบ้านต้นสถานที่อาบน้ำแร่ธรรมชาติ ตั้งอยู่โบที่ห้าตำบลทุ่งนุยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลห่างจากทางแยกถนนยนตการกำตอนไปประมาณเจ็ดกิโล เส้นทางคมนาคมสะดวกสบายราดยางถนนสายลักไปถึงสถานที่ตั้งของบ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนบ้านต้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลกำลังพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นบ่ออาบน้ำแร่ธรรมชาติบริเวณบ่อน้ำร้อนตั้งโยริมเชิงเขาซึ่งโยในเทือกเขาเดียวกับเขากามิงแวดล้อมด้วยสวนผลไม้และสวนยางพาราที่ราษฎรเข้าไปบุกเบิกเป็นที่ทำมาหากิน จัดสรรพื้นที่ไว้ประมาณห้าไร่ สำหรับเป็นอาคารสำนักอาคารโรงอาหารและร้านบริการนักท่องเที่ยวห้องสุขาและบ่ออาบน้ำแร่เฉพาะพื้นที่ของบ่อทำเป็นรูปวงรีกว้างประมาณสิบเมตรยาวประมาณยี่สิบเมตรความลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า สิบเมตรทำเป็นบ่อนะครับอาบน้ำได้สองระดับ และระบายน้ำเทชายแล้วขณะที่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับซึ่งแม้ว่ายังไม่สามารถจ่ายบริการได้ แต่ว่านะครับเล่ถึงความขับหน้าเหลียวไม่นานนะครับพี่น้องครับบ่อน้ำร้อนบ้านต้นป่านั้นนะครับประกอบไปด้วยน้ำพุร้อนเล็กๆไล่บ่อไล่ลงมารวมเป็นบ่อขนาดสองคูณหกเมตรเกิดอยู่ริมคลองน้ำใสสะอาดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยไม่มีกลิ่นกำมะถันพบสาหร่ายสีเขียวตามทางเทน้ำร้อนไล่สภาพโดยรอบเป็นส่วนป่าและภูเขา บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นบ่อน้ำพุแห่งเดียวในจังหวัดสตูลที่อยู่ใกล้กับน้ำตกโตนปานั่นติดชายแดนไทยมาเลเซียพร้อมกันนี้ยังสนับสนุนให้สวนผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนเงาะลูกเรียนมังคุดและลองกองให้มีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์ในนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวบ่อน้ำพุและการท่องเที่ยวสวนผลไม้ควบคู่กันไปด้วยในพื้นที่จังหวัดสตูลตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับว่าแปลนรูปร่างของบ่อน้ำร้อนบ้านโตนครับสวยงามแบ่งเป็นโซนโซนที่เป็นบ่อน้ำร้อนไว้ชมภูมิทัศน์โซนบ่อแม่โซนอาบน้ำแบ่งเป็นยิ่งจ่ายมีศาลาพักผ่อนมีโซนสถานที่จัดสัมมนาเป็นพื้นที่กว้างๆชมธรรมชาติป่าไม้อีกทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกด้วยเพราะการอาบน้ำพุร้อนครับการอาบน้ำแร่ร้อนจากน้ำพุร้อนจะทำให้สุขภาพดีขึ้นสามารถรักษาและบรรเทาอาการบางอย่างที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้คือการบรรเทาอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อช่วยให้โลหิตในร่างกายหมุนเวียนได้ดีขึ้นและช่วยลดความเครียดทางร่างกายและจิตใจช่วยขยายหลอดเลือดทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายดีขึ้นช่วยขับสิ่งอุดตัน ให้ผิวหนังและรูขุมขนทำให้ผิวหนังสะอาดบำรุงผิวพรรณได้สดใสช่วยในการดูดซึมแลกเปลี่ยนออกซิเจนและกลูโคสระหว่างเส้นเลือดฝอยและเนื้อเยื่อในส่วนต่างๆของร่างกายเห็นไหมครับพี่น้องครับการอาบน้ำพุร้อนมีประโยชน์ขาลุยทะเม็ดนี่แต่ก็ต้องอดใจกันสักนิดนะครับเพราะว่าไม่นานแล้วนะครับสตูลบ้านเราก็จะเปิดบริการน้ำพุร้อนโตนแล้วนะครับทีมงานสตูลแชนแนลจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันต่อไป
เป็นปันผือกันบ้างครับคุณผู้ชมกับการติดตาม รับชมสรุปเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับมีข่าวมากมายหลากหลายที่นำมาเสนอสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมทีวีจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องซ่องซ่องเก้าขอบเขืองเรื่องคนสตูลนะครับเราทีมงานสตูลแชนแนลจะลงพื้นที่ไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อนำข่าวดีๆของบ้านเราท้องถิ่นบ้านเรานำมาเสนอสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมเราอยู่นะครับ ทันใดนะครับเตโยในพื้นที่เจ็ดอำเภอของจังหวัดสตูลมีข่าวดีๆมีกิจกรรมดีๆไม่ว่าจะเป็นข่าวชุมชนข่าวกิจกรรมข่าวในหมู่บ้านเรื่องข่าวสารแปลกๆหรือจะเป็นเรื่องข่าวสารอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องการในทีมงานสตูลแชนแนลของเราครับลงพื้นที่ไปทำข่าวให้ครับจะยกหูตัวซับกิ้งก้างมาหาเราก็ได้หรือว่าจะส่งเรื่องราวมาก็ได้นะครับเตตั้งอีเมลและ เฟซบุ๊ก ของเราตามเตโยทาหลางนี้นะครับในช่วงในช่วงจะมีข่าวอะไรนั้นติดตามรับชมกับช่วงนี้เบรกกันสักครู่ก่อนครับ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท ไอ พี เอ็ม ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลชาแนลทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม ข่าวสังคม ข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ที วี จานส้ม ช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลชาแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวในสตูลแชนแนล
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
A connecting route from Hat Yai and Kuala Perlis in Malaysia. The whole city is guarded by Phra Samut Thewa, god of the sea, and thus the seaside destination's second to none. If you're really into the enticing beauty of crystal clear water and white sandy beach, a short ride of a speedboat will take you to memorable holidays accommodated by a stylish beachfront resort.
As a backdrop behind the beaches, adventurers will definitely find themselves delighted with a wide variety of green activities. Exploring the stunning natural architecture exposes you to a new anthropological site and the realm embellished with spectacular stalagmites and stalactites. Apart from that, you can find high-quality, halal, certified and seafood restaurants at every corner in the province. All of these represent Satun, one of the finest Andaman gems neighboring the border of Malaysia.